เงินเข้าแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ใครไปใช้สิทธิ์แล้วบ้าง ใครได้เงินย้อนหลังบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเจอกับบุ๋มในวันที่ สอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้ทำการเติมเงินเข้าให้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่นะคะ ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ในส่วนของ กลุ่มคนที่ยื่นอุทธรณ์นะคะ จะได้รับเงินย้อนหลังนั่นเองค่ะ ใครได้เท่าไหร่บ้างคอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ กรมบัญชีกลางนั้นก็จะเติมเงินให้นะคะ เดือนละ สามร้อย บาท เป็นค่าซื้ออุปโภคบริโภคนะคะ ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นเองค่ะ ที่มีเครื่องรูด อี ดี ซี แล้วก็แอปถุงเงิน รายการต่อมาก็จะเป็นในส่วนของค่าแก๊สหุงต้มนะคะ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนั่นเองค่ะ ใครไปใช้แล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ซึ่งรายการนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหามากๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้านแก๊สเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินเล็กเงินน้อยมากๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นรายการของค่าเดินทางนะคะ รถโดยสารสาธารณะทั้งเอกชนนะคะ แล้วก็ของรถร่วมรัฐบาลนั่นเองนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ขยายออกไปให้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้ได้นะคะ รถไฟ รถไฟฟ้า รถโดยสารสาธารณะ แล้วก็รถบขสตองเก้านั่นเองนะคะ และในส่วนของคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ยังไม่ไปยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังแล้วนะคะ ยกเว้นกลุ่มที่ ยื่นอุทธรณ์นะคะ หรือว่ากลุ่มตกหล่นนั่นเองค่ะ ก็จะได้รับย้อนหลังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่ไปรูดซื้อสินค้าแล้วได้อะไรกันมาบ้างนะคะ พอใช้กันไหมคอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวบุ๋มนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะคะ ก็เสียงยังแหบเหมือนเดิมนะคะ เสียงขึ้นกันหมดนะคะเป็นหวัดยังบ่ทันเศร้าเด้อโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ